คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม เจ็ดจะย่องคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะครับ มาผมทำได้แล้วนะ ตื่นเช้านะครับ ตี 5กว่าๆนะมาลองสาวถ้ำอ่ะดูกลุ่มก่อน นี่เพิ่งจะตี 5:30เห็นไหมเห็นคนนี้ไหม มาในช่วงตี 4ตี 5ตลอดนะอ่ะเนี่ยไปเล่นแต่สาวถ้ำในกลุ่มคนนี้ก็เล่นอยู่นะเล่นแมวมาจองนะครับ อ่ะ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะ อันนี้แจ็คพอตรอบดึกนะครับ อ่ะโอเค ไม่ได้มาในช่วงแจ็คพอตนะ แต่จะมาเล่น ในช่วงเช้าจัดเลย มาในโหมดท้าทายหน่อยนะ บอกเลยว่ารอบเนี้ยปั้นทุนน้อย แบบน้อยมากๆ เพราะผมได้รับคำท้ามานะครับ ปั้นทุนน้อย น้อยที่สุดในชีวิตให้หน่อยนะ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันไป มาทุน6 บาทนะเฮีย6 บาท จะเล่นเบ็ดไหนไม่ได้แล้วนอกจากเบ็ดบาทนะ
Okay.
คิดหนักกู <laughs> บอกเลยถ้าหมดเนี่ยเติมแน่ อุ้ยไอ้หน้าแดงเชีย5 บาท โอ้ เฮ้ยเชี่ย scatter ปึ๊บ ยังได้อยู่ ขอเหอะ อึ๊บอึ๊บ กร้าวใจกูเหลือเกิน scatter โอ้ยลงแล้วไอ้เชี่ย เฮ้ย มาเข้า free bet 1 บาท ยังไง อุ้ยไม่กล้าพูดอะไรเลยเนี่ย มันน้อยเกินอะ ยังได้ เชี่ย เฮ้ย อะไรวะ เอา ทีนึง โอ้โหไอเวนตะไล 6.60 บาท โอเค6 บาท ก็ต่อนะ อ่ะเพิ่มเบ็ด มันอึดอัดนะ โอ้ เชี่ยไอชมพู อุ้ย เอ้า เขาฟรีอีกปะวะ scatter เอ้ย เกือบไปแล้ว มา42 บาทแล้วอู้ไอหน้าแดง โอ้ เงียบแล้วเหรอ อ่ะเป็น3 บาท โอเค อุ้ยแต่หน้ามันสวยนะ เนี่ยมีต่อ ถึง50อุ้ยผัก เอาดิ อุ้ย ฟรีเหอะ ขอร้อง โอ้โห ขอ เอาหน่อยเอาหน่อย scatter โอ้ย ไอเวน โอเค อุ้ย มัน รอบนี้ต้องของจริงแน่นอนมันต้องมาแล้วล่ะนะ มันหลอกไปหลายรอบละ scatter อุ้ยมา ตะคุบโดนจนได้ นะ โอเค อุ้ย ดีมีไว้ผักต่อเชี่ย ว่างานนี้มีบันเทิงว่ะ อุ้ยไอ้น้ำม่วงสิบสิบสิบ เฮ้ย เชี่ยไอ้ชมพูผักเอาดิ เค โอ้โหได้คิว เชี่ย 206 บาท
Wow.
ไอ้ห่า โอ้โห มาถึงจุดนี้ก็โคตรอภินิหารแล้วนะ ทุน6 บาทนะครับ32 บาท เค ไอ้น้ำม่วง79 บาท เอาดิ โอ้เค โอ้ไม่โดนว่ะ10เคพักเคพัก62 บาท คูณ28เข้าไปแล้วนะ โอ้ยอีกทีนึง โอ้โห387 บาท โอ้ยเย็ดโด โอ้ดิ เดี๋ยวผมจะต่อแล้วกันนิดนึงนะ เผื่อบางทีมันอาจจะถึง500ก็ได้
Okay.
แต่บอกเลยนะว่ามาถึงจุดนี้ก็ โคตรปาฏิหาริย์แล้วนะ เบ็ด5นะครับผมไม่คิดว่ามันจะโบบาด้วยซ้ำ เค เจต่อไหมโอ้ไม่ต่อ ยังไง เชียร์นะไม่โบบาละ เริ่มเงียบ เริ่มไม่ต่อนะ เอานี่ไง ทักปุ๊บมาปั๊บ มาเบ็ด10เค อุ้ยยังได้10มา คิวได้ สวย99อีก15 บาท ยังไงต่อ ลุ้นอ่ะ โอเค แต่บอกเลยนะว่าที่มันได้ถึงขนาดนี้นะ เพราะว่าช่วงต้นๆนะครับเราได้ตัวแพงนะ ทางไอ้หน้าแดงไอ้ชมพูอู้มา scatter โอ้ยกูขอพระเจ้า โอ้ยยังได้ลุ้น โอ้ยเชี่ย ปึ๊บ โอ้โหเฮ้ย ถ้าไม่ให้ก็ขอผักก็ได้อะเมื่อกี้ ยังไง10ไอชมพู มาเทอร์โบ10เชี่ยแล้วไง ผมคิดว่ามันจะดูดแล้วนะเนี่ย อ่ะ 5 อุ๊ยไอหน้าแดงไอหน้าชมพูด้วย อู้เอาดิ เด็ด8ในตำนานดูดิ โอ้โหวืดเลย ไอ้ม่วง ไอ้หน้าแดงมา นี่อุ้ยไอ้หน้าม่วง24 บาท ให้เข้าฟรีหน่อยเหรอ วาย มาไอ้น้ำเงิน อุ้ย พระเจ้าคุณลุนช่องพระยอดขมงอิบ โอ้ เชี่ย ไอเวน ไอหน้าหมา อุ้ย มันบีบรัดหัวใจ ไอ้สัส มึงกับกูนี่หลายรอบแล้วนะ อ่ะซื้อแม่งมา อู้5 ตัว อย่าเพิ่งวืด สวย ผักช่องแรก เอ้ยไอ้หน้าท้อง70 บาท มาดูดี ผัก เค ไอ้ม่วง เค โอ้30 บาท สักหน่อยนะ สักนิดหนึ่ง ตัวเอโอ้108 บาท เคโอ้ย โอ้โหทำไมไม่ต่อวะ มาเค84เอ๊ะโอ้โหมา10ได้ เอาดิ166 บาท เค80เอาว่าถึง500ป่ะ1 ดอก โอ้ เชี่ยหงุดหงิดละ475 บาท พอนะ เลิกผมไม่เอาละ ไม่ถึง500ช่างมัน ผมคิดว่ามันน่าจะให้เท่านี้แหละนะ ผมจะไม่โลภไปกว่านี้ ผมจะเก็บทุนนี้ไว้ไป เล่นอย่างอื่นนอกเหนือจากนี้ดีกว่า นะครับ ปั้นทุน6 บาท อันนี้แหละ น้อยสุดในชีวิตแล้ว และผมก็ไม่คิดจะปั้นอีกนะ อย่าให้ผมปั้นอีกเลย ผมคิดว่า <laughs> น่าจะได้ครั้งเดียวนี่นะในชีวิตนะ ทรมาน ไอ้เหี้ย นะ อย่าหาทำ แล้วก็ถามว่ามันปั้นได้ไหม ถ้ามันดวงมันมา คนมันฟุกมือมันขึ้นอ่ะ มันก็ทำได้หมดนะ แต่ทำได้ทุกวันไปก็ไม่ได้ แล้วผมก็คิดว่าผมจะทำไม่ได้อีกแล้วนะ หลังจากนี้ คือ โอกาสมันไม่ถึง 1% ด้วยซ้ำนะ6 บาท กดเบ็ดบาท6ทีก็หมดแล้ว ไอเวนนี้ไม่รู้มาได้มายังไงอ่ะ ไม่ได้มาในช่วงแจ็คพอตด้วยนะ บอกเลยนี่มาช่วงตี 5นะ มาตามเขา โอ้ก่อนจากฝากกลุ่มนะ กลุ่มไม่ช่วยอะไรก็พูดคุยแล้วกัน สำหรับตัวผมเองนะ ผมพูดคุย ก็สนใจก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ นะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ชอบก็ฝากกดไลค์กดซับให้ผมด้วยนะครับ อ่ะ คลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ